สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้ผมพาพวกเรามาดู แกงกะหรี่ปลาโออ่า ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เนาะ มันก็จะมีปลาโอเนาะ มีกระเจี๊ยบ แล้วก็มีมะเขือเทศเนี่ย เขาขายถุงละเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบค่ะ
โอ้ถุงห้าสิบ ถุงใหญ่ๆเลยนี่
หยิบถุงล้อค่ะ
ปกปกติพี่ขายประจำอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะขายประจำอยู่ข้างนอกซอยซอยสิบเอ็ดอะค่ะ
อ๋อ
ตรงข้ามกับเขตอะค่ะ
ก็คือ ก็คือเราขายเทิดไทยสิบเอ็ดขายประจำอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
เราขายวันไหนถึงวันไหนบ้างคะ
เอ่อวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
ช่วงเวลากี่โมงครับ
ตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะ
ขายตั้งแต่เช้าเลยถึงกี่โมงครับ
ค่ะ ถึงบ่ายประมาณเที่ยงเที่ยงอะค่ะ
อ๋อก็คือเป็นเป็นกับข้าวสำเร็จใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และไอ้ตัวนี้มีทุกมีทุกทุกครั้งไหม
มีวันศุกร์ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดอยากกินแกงกะหรี่ปลาโอ
ก็วันศุกร์ค่ะ
ต้องมาวันศุกร์แล้ววันอื่นๆทั่วๆไปอ่ะ
ก็มีมัสมั่นไก่กะหรี่ไก่แล้วก็แกง
สลับสับเปลี่ยนกันไปอ๋อ
ค่ะข้าวหมกทุกวันค่ะสลัดแขก
โอ้เห็นไหมล่ะ คือผู้ลูกค้าจะได้ไม่เบื่อด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ขายอยู่ตรงข้ามกับเขต
ร้าน ร้านนี้ปีกีฬาค่ะข้ามเขตอ่ะข้างๆเขตธนบุรีเนี่ยค่ะ
ข้างๆเขตธนบุรี
ค่ะ
ร้านนี่ฟรีอีลา
ค่ะ
ก็คือตัวเราเองเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะหนูเป็นญาติกันค่ะ
อ๋อ
ช่วย
นี่ แกงกะหรี่ปลาโอ
ค่ะ
หากินยากมาก
ค่ะ
เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยเขาขายมานานหรือยังล่ะเจ้าเนี้ย
โอ้หลายปีแล้วค่ะหลายปีมากๆเลยค่ะ
ใช่ไหม ห้าสิบปีขึ้นไหม
ประมาณ
เห็นไหมล่ะ
ยังไม่ถึงแล้วค่ะสามสิบประมาณ
เหรอ
ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นรุ่นคุณแม่เขาเลยป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม แกงกะหรี่ปลาโอ
ใช่ค่ะ
หลักๆมันมีอะไรบ้างเนี่ย
ก็มี มีเนี่ยค่ะมีกระเจี๊ยบแล้วก็
มะเขือยาว
อะไรนะ มะเขือยาวเนอะ
แล้วก็ใบมะกรูด
ไม่มีค่ะใบมะกรูด
เอ้ยแหลมๆเรียกใบอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าใบอะไรนะตัวเอง ใบ ใบใบของอิสลามอะค่ะ
เหรอ อ๋อมันมันเป็นมันเป็นต้นไม้เฉพาะถิ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่แถวบ้านเรานี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อป่ะ
ก็ไม่ต้องซื้อค่ะปลูกแล้วก็
เออ
ปลูกเราต้องปลูกไว้ใช่ค่ะ
เขาเรียกใบลันจาเหรอ อ๋อ แล้วก็มีกะทิใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่แต่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยผมได้กลิ่นมันแบบหอมอ่ะ
หอมไหมคะหอมมากเลยค่ะเจ้าเก่าเลยค่ะ
หอม ใช่ไหม
ค่ะ
นี่มีมะเขือเทศด้วย
ใช่ค่ะ กินแล้วก็มีประโยชน์มากเลยค่ะ
รสรสชาติมันก็จะออกเผ็ดๆนิดๆป่ะ
ไม่เผ็ดค่ะ
เหรอ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ออกแบบกลมกล่อม
ค่ะชิมไหมล่ะคะชิมไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ให้ชิมให้ชิม
เหรออ่ะอ่ะ
ให้ชิม
เหรอ เอาเอาเอาแค่น้ำช้อนเดียวก็พอ
อยากให้ชิมอยากให้
เหรอเออเราจะได้คุยกันรู้แล้วแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยใบ ใบไม้ใบอะไรอ่ะใบจะใบหนูก็เรียกไม่เป็นนะคะ
โอเคไม่เป็นไรนี่ พี่พี่เขาให้เราชิม นี่ ขอบคุณมากครับ
อ่ะ
นี่เดี๋ยวเราลองชิมดู <laughs>
และจงแผ่ทานให้กับผู้ที่
เราจะได้คุยกับเขารู้เรื่องว่ารสชาติเป็นยังไงนี่เขาให้มาแล้ว
เป็นทานแก่สู่เจ้า
เขาคงจะสงสารอ่ะ แต่กลิ่นมันหอมมากอ่ะอยากจะบอกว่ากลิ่นหอม อืม
ความว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าแท้จริงผู้ที่จะเป็นที่รักที่สงสัยและมีตำแหน่งใกล้ชิดกับฉันในวันกิยามะฮ์เขาเป็นผู้ที่มีมารยาทดีงาม
กลิ่น กลิ่นเหมือนกลิ่นแบบเครื่องเทศเขาจะแบบว่าเด่นขึ้นมาเลยครับ
หะดีษที่หก
อันนี้จะเป็นมะเขือเทศ
กอลานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาดะคอลตุมฟีมะจลิซินฟะซัลลิมูวะอิซาคอรจตุมฟะซัลลิมู
มะเขือเทศ
ได้ไหม
อร่อย
คนก็ทานได้
อร่อย เนาะ
ทานได้ค่ะ
รสชาติมันกลมกล่อมดีเนาะไม่เผ็ด
เป็นกลาง
ไม่เผ็ดไม่เค็มกำลังดีแล้วมันกินอะไรที่มันหอมๆมันกินอะไรอะ
นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
กินกินเองสมุนไพร
อิตตะกุนนารอวะ
ไม่ค่ะ
ผงกะหรี่ป่ะ
ชิกกีตัมละตินฟะอิลลัมตะญิดูฟะบิกะลิมะตินฏอยยิบะติน
อืม นี่ นี่ เป็นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเอามาใส่เป็นเป็นท่อนๆเลย
หะดีษที่แปดกอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะลาซะตุนวาญิบะตุนอะลากุลลิมุสลิมินอัลกุลูยอมัลจุมอะติวัสซิวากุวะมัสซิ
อืมอร่อย กินง่ายดี อันนี้ใบอะไรไม่รู้ที่เขาว่าเนี่ย
อ๋
อ๋อใบนี้มันมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆเบาๆเปรี้ยวๆนิด
หะดีษที่เก้ากอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ๆมีต้นหอมด้วยนะ
มะนิบัตุริยาวะสกะลอวะอวติยาวะชะกะลอวะตุลิมาฟะกอฟะลอวะซอละมะฟัสตักฟะลออุลาอิกะละฮุมุลอัมนุวะฮุมมุฮตะดูน
มีต้นหอมด้วย กินกับข้าวอร่อย อร่อย
หะดีษที่สิบกอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซุดอะตุนฮัจญีตุสบิดูลฮาอันวะจฮี
อร่อย <laughs> ชื่นใจ
นี้คนแกงเขาก็แกงรุ่นใหม่ก็แกงไม่ไม่ค่อยอร่อย
ไม่เป็นหรอกไม่เป็นเลยขอบคุณนะพี่ไว้ตรงนี้นะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะ
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยนะ
คือมากินกับข้าวอร่อยยิ่งร้อนๆมันยิ่ง
มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กินกับโรตีก็อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยเนาะ อ๋อนี่ก็กินกับโรตีก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
โรตีขนมปังข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลากินกับโรตีเนี่ยเขาเอาขนมขนมเอาโรตีมาจุ่มหรือว่า
ได้
หรือว่าเอาโรตีเป็นข้าวกินเป็นข้าว
กินเป็นข้าวได้หมดทุกอย่างเราอยาก
เอามาราดหรือว่าเอามาจุ่ม
ได้หมดค่ะ
ใช่ไหมและและจะถนัดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากนะครับ
จ้ะ ค่ะ
ที่ให้เราชิมแล้วก็ที่ให้คำแนะนำกับเรา
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะเชิญเชิญที่ร้านด้วยนะคะ
ใช่
ร้านซอยสิบเอ็ดค่ะ
อยู่เทิดไทยซอยสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
ห้างเขต
ห้างเขตค่ะ
บางกอก อ่าเขตธนบุรี
เขตเขตธนค่ะเขตธนบุรีค่ะ
เขตธนบุรี โอเคนะเทิดไทยซอยสิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะร้านนี้ฟรียีราค่ะ
ก็คือขายทุกวัน
ร้านนี้ฟรียีรา
ร้าน ร้านนี่ฟรีลีลา
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็ ฝากพวกเรานะครับ กดติดตามช่องเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์ว่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ